เออโล
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับเจอกับธงชัยเบนซินเล็กนะครับ ในคลิปนี้วันนี้นะฮะอากาศแจ่มใสมากลมครับลม วันนี้ลมดีมากเราก็เลยมาทดสอบว่าวที่ยังของเขากัน
วาวอีอีเซล
ว่าว เอา
ฮะ
วาวอีแล้ววาวอีแล้ว
นกอี
ว่าวยังก่อน
นกเอ็นว่าวอี
วาวอีแล้ว
เหลียว
เอา
วาวอีแล้ว
ว่าวนกอีเหลียว
ซื้อยังกระสร้างมันตอนไป
ว่าวนกอีเหลียว
เบิ่งปล่อยหางออกปล่อยหางออก ปล่อยหาง โน่มาปล่อยหางโน่ปล่อยมันไปเลย
หมาก็ค่อนข้างเยอะนะคะ
ว้าว ขนาดปีก160มาลุ้นกันว่ามันจะขึ้นไหม เบิ่งมันจะขึ้นบ่ บ่ต้องแล่นยากล่มปานนี่เอาเสียกมาปานนี่
ไปเอาเชือกใส่หน่อย
เอาเสียกมาบ่แม่นอีกอันนึง <coughs> เอาอันพุ่นเอาอันน้อยพุ่น เออนี่เอาอันนี้
อันเนี้ย
เออ <coughs> บักโบ้มันควัดยังบ่
เอาสั้นๆก่อนเด้อหน่อสั้นๆก่อน
สีขาว
ลองมึงกันว่าหัวมันสิเสียบบ่ มันใส่เขาใส่สนุกครับมัดดีๆแล้วปิวเด้อ
คือพ่อสายมันหน่อยดิ
เออปล่อยมัน วัดปีวัดมัดเป็นบ่นี่มัดเชือกนี่ ฮะเป็นตะลุดบ่ ก็มัดโหลแท้
นั่น
บ่ได้เลียนดอกดึงนี่ ไปนี่เออดึงไปนั่นก็ได้ไหน
ไปดูไป
โน่อยู่นี่ก็ได้นี่เออดึงไป
เอามันสิบ่ขึ้นตรงไหน
โอ้ยขึ้นนี่มันขึ้นรถ
อุ้ยชื่อสิบ่ได้อีก
ล่มไปทางไหนเอาละ
ผมไม่ถึง
มันมีลมอยู่ดอกปล่อยนี่ก็ได้เบิ่งกันน่ะ บ่ได้แล่นดอกเนาะ ฮะปล่อย ไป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 เดี๋ยวปล่อยไหมปล่อยไหม
เรียนรถ บอส
เดี๋ยวไหน เอาขึ้นมาพี่ไปโซนพี่ดีกว่า
มานี่
นี่ไปมุมพี่ เดี๋ยวคันมันเปจังเงิน คันมันเปจังนั่น ลมดีมั้ยนี่ลมดีอยู่ ของหางแล้ว มานี่พ่อถือไว้ก็ได้มะ ไปจับหางซอย ไอ้ นี่มามุมนี่มันยังเล่นง่ายนี่ เบี่ยนมันก็สิมาเลียนต่ำเสียกจังหน่อยนี่ หางของแล้ว หางมันคือมัดกันทั้งสันผู้ใดแก่หาง นี่กัน เดี๋ยวออกไป หางมันไขว้กันเด่น บ่ต้องเลียนเด้อเอาปล่อยบังเด้อคันมันเอียงก็เอาอันนั้นใส่ บ่ได้เลียนดอก โอ้เดี๋ยว เอาสนุมาสนุมา เดี๋ยวสนุมา
ออกเบนบ่กล้าไปเลย
ว่าวนี่ มันได้ใส่สนูอยู่ติเนาะ ฮะ
มันใส่อันที่มันดังฮือนั่นเด้
เออนั่นแหละเขาก็เอิ้นสนูคือเก่าแหละ
มันต้องสั่งหาในอันอินเทอร์เน็ต
เป็น หัวเบาแท้
เนาะแม่นว่าวจุฬาลำสีอันชมพูน่ะบ่
เป็นตารอดบ่คือว่าวลำ อะไร
บ่รู้
มันก็คือว่า ว่าวสิเดาว่าวบ่มีสูตร เอวเอ็นลง ต้องเอาวะจุฬาเฮาลำแดงๆมาใหญ่ๆมา ตัวปีกแข็งๆลมแห้งๆจังซี้
มันอันแต่กี้มันเคยขึ้นได้บ่พ่อ
ขึ้นได้อยู่ มันยังเบาหัวตอนนั้น
เราบ่ได้เอาสนูมานำติ
อันใด
อันมื้อนั้นแหมที่เอาว่าวจุฬามาลอง
มา
ตอนนั้นเราบ่ได้ใส่บักเทสเดียวไปเลยหัว
แล้วค่อยๆไป
เอ้ย พ่อเดี๋ยว เดี๋ยวถ่ายข้างหลังเดี๋ยวมันเสี่ยงเกิน
เอาคุยกันได้ เอาคุยกัน ออกไปมึงยางมันยังนี่
พ่อสนูแหม
ตีกูแค่อ้วนไปเลย ไอ้มันหักมันบ่หักดอกแต่ว่ามันโบก คือว่าเนาะเว้าแล้ว เอา ออกไป
อ่า หนึ่งสองสามไป
เขามันตั้งเดี๋ยว
<coughs> เขามันตรังเขามันตรัง เขาจะสิไปถ่ายอยู่พุ่นดีกว่า ขอให้ขึ้นเด้อ ถ้าบ่ขึ้นนี่เสียหน้าท่านผู้ชมเลยเด้ พระออมสงออมสิน ขอให้ขึ้นเด้อ สละลา พ่อเขามันตั้งติ พ่อห่างจากต้นนั้นเนี่ยพ่อ <coughs> โอ้โว้โว้โว้ครูบาครูบา
แต่นู่นนู่นอะไร
ขึ้นไปแล้วครับขึ้นดีแห้งขึ้นดีแห้งครับเพียท่านผู้ชม
เป็นยังไง นี่ยัง
<coughs>
แต่นู่นเด่นคัดปีกเดี๋ยว
พ่อโน่ลงมาก่อนโน่
อยู่นั่นละที่เฮ็ดเองเนาะปล่อยเลย
โอ้บ่เสียงครับบ่เสียงบ่เข้าไปใกล้ครับอย่ามันสัก เฮ้ยพ่อสนุกขึ้นไปจังซั่น <coughs>
หัก
ฮักดิพ่อ
เรียบร้อย โอ้ย ตั้งแต่
ฮักบ่พ่อ
โอ้หัก เขาก็เป็นอย่างที่
พ่อมันต้องเอาอันนี้มาตันเอาลิปอันอิหยังวะอัน
มัดบ่อยู่อะ
เอาเสื้ออันนี้มามัดสองอันนี้แล้วก็สองอันนี้มาให้มันบ่ยกซ้ายยกขวาแหม
เดี๋ยว
แม่นครับ
หยุดกันหน่อยมันนี่ยาวโพด
มาครับ เปลี่ยนอัน ไป
เอาอย่าเรียนบ่ต้องเรียน บ่ต้องเรียนบ่ต้องเรียนล้มหลายบัดนี้ อุ้ยเจือดดีเลย ปล่อยรถมันดังกระยามัน
เดี๋ยวนะครับ อย่าไปหาตากล้องก่อนเอ้ยโบม ไปหาคนนั่นดึงเชือกก่อนครับ มาครับพี่น้องพี่น้อง มาชมว่าวอีแซวครับ ว่าวอีแซว นี่ครับท่านผู้ชม ขึ้นไปที่เรียบร้อยครับ ทรายปั่นว่าวจุฬา
จงไว้อย่างร่มดีมัน เอ้า
ผุนครับ ขึ้นดีขนาด
บ่ดึงออกเลยเพราะว่ามันสิเป็นคู่ต่อไป เนาะ
ถือไปดูน้อง
เฮ้ยพ่อขึ้นเซยว่ะ
ห่วย
พ่อตอนแรกพ่อนึกว่ามันจะบ่ขึ้นติ
ว้าว
อือฮึ พอไป
<coughs>
ลมมันอยู่เทิงอันนี้มันลมมันนั่นซื่อๆนะ
ลมพายุแต่
อันมันบ่ ลมมันเป็นสั้นเป็นสั้นเลยนะ
แต่
นี่อย่างผู้ใดหมุนเสียที่หมุนนี่
ว่า
สนุบ่ดัง
จักเว้าอีหยัง <laughs> เว้าทีเดียว สรุปขึ้นครับพี่น้อง
ตัวอันสติ๊กเกอร์สีดำที่มันนั่น พ่อติดไว้มันบังชื่อภาษาอังกฤษพ่อ
มันต้องปล่อยพีเลยเนาะ เออ เออ เฮ้ยพ่อผู้หยังก็ดินนั่นกัน
มันส่ายหาลม
ว่านกแอไอ้ว่าวนกอันนี้หยังก็
อีแซว
เออเนี่ยฮะ
ว่าวอีแซวหมู่ใน
บ่แม่น ว่าวนกอิหยังก็วะ
อ๋อคือเป็นจังซั่น
พ่อต้องแล่นให้มันขึ้นท้องฟ้าเด้พ่อ
ว่าวนกแอเออแม่นว่าวนกแอ
ติดลมแล้วบัดนี้
นี่บ่แม่นว่าวนกอีแสวว่าวนกแอ เพราะว่า หมู่นกอะเฮ็ดว่าวอันนี้
ลมมันอยู่เทิงพุ่นเด้เนาะซ่อมมา
เอามึงเตะซะ
พ่อจะปล่อยเบิดเลยติพ่อ
จงไว้ให้หยัง
ดวงอาทิตย์ขึ้นลงไว้แท้
แล้วมันก็มืดตัวบัดนี้
เมื่อกี้ก็ยังสูงอยู่
เฮาลามไปนี่ก็ได้
ได้ไว้เตะ คนสิบ่รักกูติ ว่าคือหยังก็
มันก็สายว่ะว่าสิบ่ให้มันสาย
เนี่ย บ่ใส่มันก็บ่แม่นนกตัว
บ่ใส่หางนี่พ่อหมุนแท้ หมุนติ้ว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 แท้
บ่หมุน
บ่เหลือแล้ว
มันถือกล่มเลยเบิ่งนี่
บ่
จวดขึ้นเลย
<coughs> พ่อว่าจั่งซี้เขาบ่ใส่หางเด้พ่อ เขาบ่ใส่อิหยังเลยอันที่มันเป็นหางนี่
สี่เหลี่ยมมันงาม
เออ
<coughs> แต่ว่าแบบนี้งามกว่า
ไปมาหาผู้ป่วยเนี่ย ไปหาแต่ว่าว ขี่มาอยู่ข้างหลังสิ
เนาะ จักเกอ พ่อ
ลางว่าวใส่บักบินเมื่อกี้
ปิวแล้ว โอ้ติปิวอ่ะ
เอาไปเฮียนมัน มันก็ดึงแห้งเลยมันถึงลมได้นี่
เออ
เออมันถึงลมพุ่นอ่ะ ดึงบักแห้งเลย
พอหนูลงไปบ้างนะ ไม่อยู่ว่ะ
เดี๋ยวอย่างเดียวเท่านั้น เป็นเสียกหรือ ไปผูกเสียงฉันก็บ่ดังแล้วเนาะ
มันดัง
เอาไปรถพ่วงปะ
พ่อเราว่าพ่อได้มัดอันนั้นไว้บ่บู แต่มันหลุดมือ
ยังบ่
โอ้ดีแล้ววะ
เฮ้ยคือนิ่งแท้
มันถือลมเนาะอยู่ข้างล่างมันเป็นลมปั่นเนาะ
เออโคตรนิ่งเลยวันนี้
อัน ฮ้อน
ไม่อยากไปใกล้ๆก็ได้ พอจะต่อได้บ่
พูดน่ะ
มัดดีวะ
ดี
ไหนกันนะ
มัดอีกก่อน
ไหนกัน โอเคครับผมท่านผู้ชมครับ สำหรับวันนี้ฮะวันลมดี มาปล่อยว่าวจากว่าวอหย่าง เป็นดีครับผมพุ่น อยู่ลมแล้ว เอาซ้ำนี่แหละ เพราะว่าเขาไม่ได้ปล่อยสอดแจ้งหรอกเดี๋ยวจังไงเราก็เข้ากับกลับบ้านแล้ว โอเคครับผมสุดยอดครับคลิปนี้เล่นว่าว <laughs> สวัสดีครับพุ่น ว่าวอหย่างบุพุ่น
นี่อันนี้ว่าวอัน
ขึ้นนี่
อันนี้ว่าวอินโดครับอันนี้ ว่าวอินโด ซึ่งนี่แหละครับ